นับถอยหลังการเลือกตั้งอีกไม่กี่เดือนทำให้ได้เห็นพรรคพลังประชารัฐเร่งเครื่องออกนโยบายหาเสียงโดยเฉพาะสิ่งที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคประกาศนโยบายเติมเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น700 บาทต่อเดือนหากได้กลับมาเป็นรัฐบาลในวันข้างหน้าแต่อีกด้านก็เป็นสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐคาดไว้แล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติจะออกนโยบายเรื่องนี้มาแข่งขันเช่นเดียวกัน โดยบนเวทีปราศัยที่จังหวัดนครราชสีมาก็เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ประกาศจะเพิ่มวงเงินในบัตรให้เป็น 1,000 บาทจึงไม่แปลกที่พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จะแย่งชิงฐานเสียงจากผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายหลังข้อมูลล่าสุดเมื่อปลายปี 2565 ครม.ได้อนุมัติงบประมาณวงเงิน 2,644 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำนวน 13.2 ล้านคน โดยเฉพาะตัวเลขผู้ถือบัตร 13.2 ล้านคนหากเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียงในวันเลือกตั้งปีนี้ก็ย่อมทำให้หลายพรรคการเมืองที่ประกาศเพิ่มวงเงินในบัตรจะมีโอกาสได้กระแสความนิยมจากบุคคลกลุ่มนี้ตามไปด้วยที่สำคัญเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้เปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติทั้งหมดเพื่ออัปเดตผู้ถือบัตรจำนวน 13.2 ล้านคนว่ามีรายชื่ออยู่ในเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดหรือไม่แต่กลับพบว่ายอดผู้ลงทะเบียนที่แจ้งความจำนงกลับมีจำนวนสูงขึ้นเป็น 21 ล้านคนซึ่งขณะนี้ผ่านการรับรองไปแล้ว 8 ล้านคนส่วนที่เหลืออีก 13 ล้านคนอยู่ระหว่างตรวจสอบคุณสมบัติในขั้นตอนนี้แน่นอนว่ากลยุทธ์บนเวทีปราศัยที่จังหวัดนครราชสีมาของพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็ประกาศนโยบายชัดเจนว่าจะเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการ plus เป็น 1,000 บาทต่อเดือนซึ่งสอดคล้องกับคีย์เวิร์ดที่แกนนำพรรคออกมาประกาศว่าบัตรใบนี้เป็นบัตรลุงตู่ แต่คล้อยหลังเพียง 2 วันก็เป็นอุตมะสาวยานนท์และสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ออกมาตอบโต้ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาจากทีมเศรษฐกิจของพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้คิดค้นด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามหากไล่เรียงข้อมูลโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านมาได้ใช้งบประมาณไปแล้วจำนวนมากตั้งแต่ปี 2560 ถึงล่าสุดในปี 2565 มีงบประมาณช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่ 5,514 ล้านบาท โดยเป็นการใช้งบประมาณจากงบประจำที่อนุมัติผ่านกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ซึ่งหากไม่เพียงพอจะขออนุมัติจากงบกลางเพิ่มเติมในภายหลังได้เช่นกันสำหรับผู้ถือบัตรก็สามารถไปชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าเดินทาง และค่าก๊าซหุงต้มต่างๆ เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ทำให้ที่ผ่านมาบุคคลกลุ่มนี้จึงเป็นเป้าหมายหลักที่หลายพรรคการเมืองจะออกนโยบายหาเสียงเพื่อต่อยอดมูลค่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากได้เข้าไปเป็นรัฐบาล ภายหลังการเลือกตั้งใหญ่ในปี 2566 จึงเป็นที่มาของการขับเคี่ยวของพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรและพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์จะเดินหน้าหาเสียงนโยบายนี้ต่อไปอย่างไร เมื่อหมุดหมายการเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยหน้า ก็เป็นเดิมพันครั้งใหญ่ของทั้งสองพรรคทั้งสิ้น